สวัสดีวัยรุ่นชาว FiveM ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในประเทศ Infinity City เมือง FiveM แนว roleplay เปิดใหม่ที่สวัสดิการแก๊งจัดเต็ม และทางประเทศยังเปิดรับหน่วยงานหน้าใหม่ให้มาเป็นกัน ใครสนใจก็สามารถมาเป็นหน่วยงานได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวปีเตอร์พาไปดูกันว่าประเทศนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ และก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าสู่ประเทศ Infinity City เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ Discord กันก่อนนะครับสำหรับ Discord ในประเทศนี้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับเพียงแค่กรอก whitelist ที่ Discord แล้วก็ได้รับการยืนยันจากแอดมินเนี่ยก็สามารถเข้าประเทศได้เลยนะครับ และในห้อง Discord เนี่ยมีการแยกหมวดหมู่ห้องต่างๆ ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Link Server ไอ พี Server รวมถึงปุ่มต่างๆ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาต่างๆใน FiveM เนี่ยทางประเทศได้ทำการลงข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโปรโมตตารางกิจกรรมในประเทศที่บอกได้เลยว่ามีแน่น ๆ ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาดูข้อมูลได้ที่ห้องนี้เลยเอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ปีเตอร์ก็เข้ามาอยู่ที่ประเทศ Infinity City เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ garage หลักของทางประเทศเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากในส่วน garage เลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นโมเดล mod สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Infinity City แปะอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและในส่วน garage เนี่ยปีเตอร์ขอแง้มนิดนึงครับว่าทางประเทศเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง garage ตามเทศกาลต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน โอ ซี ด้วยนะครับแล้วช่วงวันสงกรานต์เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยน garage ในธีมสงกรานต์ด้วยนะครับผมอ่ายังไงก็ต้องรอติดตามกันด้วยในห้อง Discord นะครับคุณผู้ชมครับและต่อไปนะครับเข้ามาด้านในในบริเวณ garage เลยเนี่ยนะครับจุดทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการเช็คไอเทมหมดอายุของผู้เล่นครับก็สามารถเช็คเวลาตรงนี้ได้ใครที่มีไอเทมจำกัดเวลาเนี่ยสามารถเช็คดูได้ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น สาม จุดวาร์ปหลักในประเทศนะครับก็จะมี เอ เอฟ เค ชิงธงและ Warzone นะครับเดี๋ยวปีเตอร์พาไปดูกันในส่วนของ เอ เอฟ เค กันก่อนเลยครับเอาเลยครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในส่วน เอ เอฟ เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่มา เอ เอฟ เค เนี่ยจะเป็นการ เอ เอฟ เค ปิ้งปลาแบบนี้เลยนะครับส่วนต่อไปการชิงธงเนี่ยผู้เล่นใหม่จะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับจนกว่ากิจกรรมชิงธงจะจัดขึ้น ซึ่งก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมากลางหน้าจอเลยครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของวง Warzone ของ Infinity City แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับการ Warzone เนี่ยคือจะตกแต่งเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับมีชื่อประเทศชัดเจน แล้วใครที่อยากจะมา Warzone เนี่ยโซนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับและต่อไปเราจะมารีวิวในส่วนของระบบ ยู ไอ ต่างๆ ภายในประเทศกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วน ยู ไอ ผู้เล่นทางด้านขวามือล่างเลยนะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของค่าออกซิเจน ค่าสมองแล้วก็ค่าอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี บอกรวมถึงมีเลือดมีเกราะอยู่ทางด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็มีแถบ stamina เวลาที่ผู้เล่นวิ่งเนี่ย stamina มันก็จะลดลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีรูปหัวใจแทนค่าตัวเลือดด้วยนะฮะหลังจาก ยู ไอ ผู้เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดู ยู ไอ Scoreboard กันบ้างนะครับ Scoreboard ทางประเทศหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะมี player ทั้งหมดในประเทศว่ามีจำนวนกี่ท่าน แล้วก็มี ไอ ดี ผู้เล่นมีรูปของ player ใน Steam นะครับแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเบอร์โทรและหน่วยงานในประเทศนี้จะมีทั้งหมด สี่ สายนะครับก็จะมีตำรวจหมอช่างแล้วก็สภานะครับแล้วก็จะมีวันเวลา โอ ซี บอกผู้เล่นด้วยนะครับว่าตอนนี้เล่นกันกี่โมงแล้วนั่นเอง และในส่วนกระเป๋าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งประเทศนี้จะตัดในส่วนของระบบน้ำหนักทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย player ก็สามารถแบกของได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ของผู้เล่นใหม่ support ก็จะมีค คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม และต่อไปจะเป็นรถผู้เล่นใหม่ที่จะได้หลังจากที่เข้ามาในประเทศนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ารถที่อยู่ด้านหลังของตัวปีเตอร์เนี่ยไม่ใช่รถธรรมดานะครับเพราะว่าทางประเทศเนี่ยแจกรถถึงสองคันนะครับก็คือจะมี อาร์ สามสิบสอง หนึ่งคัน แล้วก็จะมีรถออฟโรดแบบนี้อีกหนึ่งคันนะครับผมซึ่งจุดเด่นเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่รถ อาร์ สามสิบสอง ครับเพราะว่ารถต่างๆในประเทศนี้เนี่ยทางนายกประเทศได้มีการปรับแต่งโค้ดแล้วก็ปรับแต่งความเร็วไม่ว่าจะเป็นในส่วนการเบรกความเร็ววงเลี้ยวทุกอย่างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นรถแต่ละคันเนี่ยแรงแน่นอนเลี้ยวดีแน่นอนนะครับแต่จะเลี้ยวดีขนาดไหนเดี๋ยวปีเตอร์จะพาไป test กันนะครับเริ่มจากในส่วน อาร์ สามสิบสอง เลยนะครับความเร็วเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเร็วขึ้นอย่างมากเลยนะครับศูนย์ถึงร้อยแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็วงเลี้ยวเนี่ยก็จะค่อนข้างคมเลยนะครับทุกคนแล้วก็การเบรกครับการเบรกเนี่ยถือว่าทำมาได้หนึบพอสมควรเลยนะครับเป็นรถผู้เล่นใหม่ที่บอกได้เลยว่าถ้าใครอยากลองเอาไปทำงานดำเนี่ยก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่จะรอดไหมอันนี้กูไม่รับประกันเหมือนกันนะฮะและถ้าพูดถึงเรื่องรถแล้วเนี่ยเราก็จะไม่พลาดมารีวิวในส่วนของร้านขายรถนะครับซึ่งรถในประเทศนี้เนี่ยโอ้โหมีหลายคันมากๆเลยนะครับตั้งแต่รถเริ่มต้นรถเก๋งรถจักรยานรถโมไซค์มัดเคิลมีทุกหมวดหมู่อะมีรถโลอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะในประเทศเขาก็จัดมาให้นะครับบอกได้เลยว่าใครที่เป็นสายรถเนี่ยโอ้โหมีหลายคันพอสมควรเลยนะครับดูดิรถโคตรเยอะนะครับผมสามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับมีครบทุกหมวดหมู่เลย ระบบเสื้อผ้าแฟชั่นในประเทศนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามีค่อนข้างเยอะพอสมควรเช่นกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาและอยากแต่งตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเสื้อผ้าในประเทศเนี่ยนะครับในส่วนเสื้อนอกเนี่ยนอกจากจะมีเสื้อผ้าแบบธรรมดาแล้วเนี่ยยังมีเสื้อผ้า add-on ด้วยนะครับมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าชุดเลยนะครับและในส่วนของหน่วยงานเนี่ยนะครับผมอันนี้จะเป็นของหน่วยงานช่างนะครับที่เป็นโมเดลแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับทางประเทศเปิดรับสมัครหน่วยงานตลอดเลยนะครับสนใจก็สามารถที่จะมาลองสมัครได้ดูข้อมูลที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับเปิดรับสมัครหน่วยงานตลอดเลยนะต่อไปหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่การฟาร์มงานประเทศนี้เป็นยังไงนี่ฮะพี่ปีเตอร์ก็เลยจัด sample มาให้น้องๆได้ดูกันนะครับสักงานสองงานนะซึ่งการฟาร์มนะครับก็จะเป็นการเดินแล้วก็กด E เพื่อทำการเก็บนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถกดฟาร์ม auto ได้เลยชิวๆแต่ปีเตอร์แนะนำฟาร์ม auto เลยดีกว่าครับมันจะง่ายกว่าถึงจะมีระบบการ auto farm เนี่ยนะครับแต่เงินในประเทศเนี่ยเขาก็รับรองแล้วนะครับว่ามันจะไม่เฟ้ออย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครเบื่อระบบในส่วนของการ process เนี่ยนะครับทางประเทศนี้เขาไม่มีระบบ process นะครับก็คือ auto farm เสร็จปุ๊บก็สามารถนำของที่ได้มาเนี่ยไปขายที่ eco ได้เลยนะครับสามารถดูจาก เอฟ สิบ ก็ได้ครับผมนานๆทีปีเตอร์จะแวะมาดูงานเหมืองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการฟาร์มเศษแร่นะครับซึ่งเศษแร่เนี่ยเราจะมีหลายอย่างมากพวกแร่ทองแดงอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถได้จากการฟาร์มงานเลยนะครับซึ่งฟาร์มเสร็จเราจะได้ในส่วนของเศษแร่มานะครับถ้าเกิดว่าเราเช็คจากในส่วน เอฟ สิบ ดูเนี่ยในส่วนของเศษแร่สามารถขายได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ label ของทาง Infinity City นะครับเริ่มจากในส่วนของการ craft ทั่วไปเลยนะครับก็จะมีพวกกุญแจตู้ Painkiller เกราะอัปเกรดอาวุธกล่องตีอาวุธแล้วก็ชุดเกราะต่างๆนะครับในหมวดหมู่ของกัญชาแพ็คอะไรพวกนี้ก็มีอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะครับบัตรแก๊งบัตรลดเวลาอันเจลเนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วยและการ craft รถเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesseract รถ เอ็ก เอ สองหนึ่งนะฮะแล้วก็รถกาชารถโลอะไรพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็แฟชั่นเนี่ยโอ้โหใช้เหรียญ เอ เอฟ เค เพื่อนำมา craft แฟชั่นได้ที่นี่เลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Infinity Point นะครับก็จะได้รับรถพิเศษในประเทศไปด้วยนะครับนี่ใช้ Infinity Point จำนวน สามร้อยห้าสิบ ทำการ craft ได้เลยครับแล้วก็จะมีตู้เซฟยักษ์ด้วยนะครับนะตู้เซฟอยู่ทางนั้นนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนการ craft อาวุธนะครับอาวุธประเทศนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยโอ้โหแม่งมีโคตรเยอะเลยนะฮะบูปินเนี่ยเพียบอาวุธนี่ก็เพียบเช่นเดียวกันนะครับครบทุกหมวดหมู่ชุดตีก็มีนะครับแล้วก็อาวุธอันนี้เนี่ยเป็นมีดใช้การตีบวกนะครับก็จะมีตั้งแต่บวกหนึ่งถึงบวกห้ามาเชหนึ่งถึงห้าไม้พูหนึ่งถึงห้า Switchblade เนี่ยบวกห้าเลยนะฮะแม่งไม่มีบวกหนึ่งนะครับอาวุธสนับที่เป็นมีดแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีบวกห้าเลยเช่นเดียวกันนะครับโดยการใช้สนับมือมาแปลงเป็นมีดตัวนี้ได้นะครับอาวุธเข้าแล้วใครอยากจะอัปเกรดอาวุธบวกอาวุธเนี่ยเต็มที่ได้เลยในประเทศนี้ฮะและประเทศนี้ยังมีในส่วนของการตกปลาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งการตกปลาเนี่ยนอกจากจะตกที่ตลิ่งตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเช่าเรือเพื่อที่จะไปตกกลางทะเลลึกได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าตกกลางทะเลลึกเนี่ยจะมีโอกาสเจอปลาแปลกๆด้วยนะครับคุณผู้ชมใครสนใจเนี่ยก็ลองมาเช่าเรือแล้วก็ออกไปตกปลาด้านนอกได้เลยนะครับผมไหนกด จี ตกปลาดิอ่านี่ไงได้ปลานิลมาด้วยนะครับนี่เตรียมทำกับข้าวแดกแล้วครับวันนี้เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแล้วก็การโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Infinity City นะครับประเทศนี้เนี่ยยังมีในส่วนของระบบต่างๆให้ได้เล่นกันอีกและในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวปีเตอร์อาจจะได้ไปปั่นตำรวจกันด้วยนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามชมภายในประเทศ Infinity City นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เข้ามาเล่นในประเทศนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ